ท่านผู้ชมครับรู้สึกเหมือนเคเซจะมาขบวนถัดไปนะครับและตอนนี้ก็โอ้โห กี่โมงเนี่ยยี่สิบสองโอ้โหโคตรตรงเวลาจัดนะครับ แหมขบวนที่เราเดินมาเมื่อกี้เขาก็มาต่อใหม่มานะฮะอันนี้ผมก็มาอัดแยกนะครับไม่มั่นใจว่าเสียงจะดีหรือเปล่าแต่เอาไปว่า <laughs> แม่ก็จะพยายามอัดบูธ footage ออกมาให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าไม่ใช่อะไรคุณโกโก้อยากเห็นผมถ่าย vlog นะฮะก็เลยวันนี้ก็เลยได้มาถ่าย vlog ให้ดูอาจจะแบบไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นกล้องผมก็อาจจะพูดมั่วๆบ้างนะ เย้โอเคไว้เจอกันฮะ อ่าตอนนี้ก็ขึ้นรถไฟเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเคเท่านี้ก่อนพอหอมปากหอมคอนะ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมในรายการ โอ เอ็ม เค นะฮะโอ้โหเปิดตัวอย่างกับเล่นเกมทุยโอเคนะครับซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะฮะซึ่งผมก็มาเที่ยวเล่นตามสเต็ปนะครับแต่ว่า ตอนนี้รู้สึกเหมือนผมจะ <laughs> ห้องของผมเหมือนน้ำจะหมดนะครับก็เลยว่าจะเดินออกไปซื้ออยู่เซเว่นซะหน่อยนะครับ และแน่นอนนะครับว่าเซเว่นกับวอลมาร์ทมันก็อยู่ใกล้ๆอะนะไปเรามาเดินไปด้วยกันดีกว่านะฮะ อันนี้ก็เป็นเวลาเอ่อ ตีหนึ่งอะนะ ตีหนึ่งแล้วตอนนี้โอ้โหดู ดู เก้าองศา เออเก้าองศา แล้วดูแบบ <laughs> แล้วดูผมแต่งตัวนะ คือแบบแต่งตัวแบบได้แบบเหมือนคนไม่หนาวอะ แต่จริงๆถามว่าหนาวไหมก็ ผมว่าอากาศมันพอได้นะ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแบบไม่ได้หนาวจนแบบเออต้องขนาดนั้นอะ แล้วก็นี่ฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะ โอ้ร้านที่ผมมากินข้าวเมื่อกี้นะครับ ปิดแล้ว ร้านราเมงนะครับ แหมซึ่ง เอาจริงๆผมชอบนะ เออมีเรื่องโจ๊กท่านผู้ชมรู้ไหมเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปกินกับพี่ๆตอนที่แบต GoPro หมดนะฮะคือผมลืมโทรศัพท์ <laughs> แล้วโชคดีที่เขาเดินกลับมาให้นะฮะแม่ โคตรเจ๋งก็รอบหน้าถ้าผมมากับเพื่อนผมก็จะมาร้านนี้ให้ได้นะฮะ แม่แต่กับข้าวเขาอร่อยอยู่นะ แม่ถึงว่าเมงจะเค็มไปหน่อย <laughs> หรือมันเป็นปกติวะก็ไม่มั่นใจนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะข้ามไปดู Family Mart ก่อนนะครับเซเว่นมันจะอยู่หัวมุมตรงนู้นนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวโทรหาโก้ก่อนนะฮะ อืม Family Mart ปกติเราเข้าแต่เซเว่นกันเนาะ เข้าไปดูสักหน่อยดีกว่านะครับ ผมไม่รู้นะว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่าเดี๋ยว <laughs> ไม่มั่นใจเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูเดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็เขาก็น่าจะเตือนเองนะฮะ ว้าว นี่ไงเจอแล้วน้ำ แต่ว่าขอดูอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีถุงมือขายด้วย มีแมส แล้วก็โอ้ยไอติม เชี่ย ไม่ห้ามใจไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมขอเอามาสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ กี่เยนเนี่ยร้อยยี่สิบแปดเยนเหรอโอ้ ไม่แพงเอามาก่อน สักอันครับสักอันสักอัน แม่ตอนแรกบอกว่าจะมาซื้อน้ำนะเอาไปเอามาได้ไอติมครับ <laughs> เอ่อ ว่าแต่อันไหนมันน้ำเปล่าอ๋ออันนี้ ไม่รู้ครับจะหยิบไปก่อน นี่เป็นส่วนของเอ่อน่าจะเป็นนมนะ โอ้เดี๋ยวเขาทานกันอยู่ผมยังไม่เข้าไปยุ่งแล้วกัน โอเคผมว่าผมเอาแค่นี้ก่อน ต้องจ่ายเงินตรงไหนเนี่ย น่าจะตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมรอจ่ายเงินก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้นะครับผมก็จ่ายเงินเขาไปเรียบร้อยนะครับโอ้เขาดูเฟรี่มากเลยอ่ะ ก็เมื่อกี้นะครับค่าความเสียหายนะฮะผมจ่ายไป ผมจ่ายแบงค์หนึ่งพันไปนะครับก็ อ่าเอาไปว่าทั้งหมด <laughs> ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบสี่เยนนะครับ โอ้โห ก็ราคาถือว่ารับได้นะ ไม่แพงมากนะครับแล้วก็ ผมว่าเที่ยวชิลเลย โอเคยังข้ามไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาแกะไอติมกันดีกว่าว่าแต่ผมจะแกะยังไงเนี่ยถือมือของเต็มมือแบบนี้ <laughs> แม่ว่าจะเดินไปดูเซเว่นด้วยเออ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตโอเคครับท่านผู้ชมเรากลับมาเดินกันต่อนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ไปแกะไอติมมาแม่ โอ้โหไอติมแม่งโคตรอร่อยอ่ะ มันเป็นโอริโออ่ะท่านผู้ชม ได้อยู่นะ แหมเป็นการรีวิวไอติมที่ไม่เหมือนรีวิวเว้ย <laughs> อย่าคิดมากนะ ผมก็แค่มาลองอัด vlog ก่อนไปอเมริกานะครับ เอาจริงๆนะพูดตรงแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับว่า ผมนี้ช่องผมนี้ไม่ค่อยอัด vlog เท่าไหร่นะครับมาอัดแบบนี้ก็รู้สึกเขินๆอยู่เหมือนกันนะ แบบ <laughs> ไม่รู้มันจะพูดอะไรดีอะครับ อืม แต่ที่แน่ ผมจะพา ท่านผู้ชมไปเดินเล่นตอนกลางคืนกันนะครับ แล้วก็เดินกินไอติมไปด้วยโอเคครับท่านผู้ชมทัวร์เซเว่นกันดีกว่า นี่ เฮ้ยเซเว่นเขาดูคนเยอะจัง เดี๋ยวนะเซเว่นไม่มีไอติมเหรอ เฮ้ยท่านผู้ชมผมหาไอติมไม่เจอว่ะ เอานั่นไงกูเจอละ แม่งมันต้องอย่างนี้สิวะ ดูกันครับว่าเซเว่นนี้มีไอติมอะไรบ้าง ถ้ามากับเพื่อนนี่คือแบบเหมากันไปนั่งกินอยู่ห้องกันนะแต่อันนี้คือมาคนเดียวไงก็เลยต้องดูสักอันนะครับ เอาอันไหนดีวะ เอผมไม่รู้ด้วยว่าอันไหนมันราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไอ้หน้าไอ้อันโคนนี่ยังไม่เคยกินนะครับเดี๋ยวลองก่อนมีโคนอะไรบ้างเนี่ย <laughs> แท่งที่สองของคืนนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจ อืมนี่รสอะไรไม่รู้ผมไม่มั่นใจครับเออ เออหยิบหยิบมาเหอะ อ่ะช็อกโกแลตแต่กันผมชอบช็อกโกแลตนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินไปจ่ายเงินแป๊บหนึ่งนะฮะระหว่างนี้ ก็จะเดินทัวร์เซเว่นเขานิดหน่อย โอ้ โอ้ อืม นี่มันก็เป็นแบบ พวกคุกโกะคุกกี้นะฮะ ซึ่งถามว่าผมเอาไหมไม่น่านะครับในเวลานี้ แต่กูแดกไอติมโคตรแปลก เฮ้ย มีช็อกโกแลตนมนะครับเฮ้ยโคล่ามา ว้ามาแล้วครับท่านผู้ชม อือหือพี่ก็ซิ่งเหลือเกิน ตอนนี้ผมก็ได้ไอติมมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แม่ <laughs> แม่คนแรกสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแม่ และอีกแท่งหนึ่ง <laughs> ที่เพิ่งกินไปเมื่อกี้มาเดี๋ยวรอบนี้เราจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับอ่าไม่เชิงว่าพรุ่งนี้เอาไปนว่าวันนี้ดีกว่าเออวันนี้ตอนสักประมาณหกโมงผมต้องตื่นแล้วนะครับเพราะว่าจะต้องไปที่อ๋อ มัน โตเกียว Station เออต้องไปที่โตเกียว Station นะครับว้ายรีบข้ามดีกว่า <laughs> ไฟเขียวแล้วเดี๋ยวรีบข้ามก่อนโอเคโอเคพูดต่อนะก็คือผมต้องไปที่โตเกียว Station นะครับแล้วก็ ตอนนี้แม่งตีหนึ่งท่านผู้ชมถ้าผมนอนใช่ไหมถ้าผมนอนเท่ากับว่าผมจะมีเวลานอนอยู่สักประมาณสี่ชั่วโมงกว่าสี่ชั่วโมงกับเอกอ่าสิบสามเอ้ยยี่สิบสามนาทีเออซึ่งแน่นอนนะครับ <laughs> เวลาเท่านั้นถ้าผมนอนไปผมว่าผมน่าจะมีมึนบ้างอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะมาเดินเล่นกันเลยดีกว่าไหนๆก็มาญี่ปุ่นแล้วนะฮะมาเดี๋ยวเราเดินเล่นกันแบบอ่ะผมเอาจริงนะผมดูในแมปว่าถ้าเราเดินตรงไปนี่แล้วฉีกขวานะครับมันจะเป็นอ่า มันจะเป็นอ่าทางไปโตเกียวโตเกียว Station อ่าทางสถานีรถไฟของโตเกียวนั่นแหละฮะที่ว่าจะไปเอาง่ายว่าเมื่อวันพรุ่งนี้ผมซื้อทริปเอาไว้นะครับว่าเป็นทริปแบบทัวร์วัดน้ำใสกับไปเอ่อภูเขาฟูจิเออ ผมก็หวังว่าพรุ่งนี้ภูเขาฟูจิมันจะเปิดนะครับ และแน่นอนเดี๋ยวผมก็จะตัดเอาไว้ไว้เป็นคลิปหน้านะซึ่ง อือหือ เอาจริงๆตอนนี้มันก็ ที่หนึ่งอะนะถ้าคนมันน้อยมันก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่า มันก็มีแต่ไอ้บ้าแบบผมนี่แหละที่จะมาเดินนะครับจากที่ผมดูนะแม่ แล้วไอ้บ้าคนนี้ดู ดูมันแต่งตัว ไอ้เนี่ยใส่แค่นี้จริงๆ โอเคนะครับ เออเมื่อกี้ผมชอบเซเว่นบ้านเขามากอะเซเว่นบ้านเขาคือแบบไม่ต้องใส่แบบไม่ต้องเอาเงินให้พนักงานเนี่ยคือแบบแค่เอาหยอดหยอดลงไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ทอนเงินมาให้อะไรประมาณนี้นะครับคือแม่งโคตรเจ๋ง <laughs> นึกถึงบ้านเราก็คือแบบ แต่ว่าบ้านเรามันก็โอเคอะเออมันแล้วแต่นะฮะ แต่เมื่อกี้วอลมาร์ทก็ยังใช้คนเก็บตังค์อะไรแบบนี้อยู่นะครับก็เป็นความแตกต่างนะจากที่ผมสังเกตนะ แต่เอาจริงๆก็มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก <laughs> เฮ้ยแต่ที่แน่ๆโอ้โหศูนย์โชว์รูมมาสด้านะฮะ ว้าวมาสด้าในญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอ กี่บาทวะเนี่ย <laughs> นี่ มาซาด้า <laughs> มาสด้านะครับอันนี้ ซี เอ็กซ์ อะไรเนี่ย ไอ้นั่นใน ซี เอ็กซ์ สาม แม่กี่บาทเนี่ย <laughs> แม่แต่ไทยอ่ะผมมองจากตรงนี้นะครับสามล้านเยนนะครับท่านผู้ชมอ่ามาสด้าสามนะครับไม่ใช่ ซี เอ็กซ์ สาม สามล้านเท่าไหร่อ่ะสามล้านหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเยนนะครับ ว้าวไปตีเอาเงินไทยกันเองนะ <laughs> เพราะผมไม่รู้ แม่ อันนี้อะไรอ่ะ ว้าว เจอร้านขายของอีกแล้วครับท่านผู้ชม มีแววว่าจะได้กินไอติมอีก แต่ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้แกะกินเลย ปะโถ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเล่นไปอย่างนี้ก่อน โอ้ตรงนั้นมันเหมือนย่านขายของเลย โอ้ยไฟแดงอยู่ เดินไปไม่ได้ เหมือนเป็นย่านขายของนะครับ อันนี้ไปได้แล้วแต่เอ้ย <laughs> บรอยถ้าคุณเดินมาตรงนี้ แล้วก็ อ้าวแม่งไม่ใช่อย่างที่ผมคิดว่ะโอเคท่านผู้ชมไม่ต้องรู้หรอกว่าเมื่อกี้ผมคิดอะไร <laughs> เอาเป็นว่าเป็นความคิดที่โง่สิ้นดีนะฮะ โอเค อันนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อก็จะบอกว่ารถบัสจอดที่ไหนบ้างไงประมาณนี้นะ อืม เฮ้ยด้านหน้ามัน ไม่ใช่ตอนแรกผมคิดว่าเป็นวอลโว่ ไม่น่าใช่นะครับ อ้าวเรากลับทางเดิมไม่ได้เอาไฟแดง <laughs> อันนี้ก็บอกตรงเลยนะครับว่า อ่านี่ไงเขียวพอดีอะ บอกตรงเลยนะครับว่าผมก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ แม่เห็นโตเกียว <laughs> สถานีรถไฟโตเกียวมันต้องไปอีกสิบสิบบล็อกถนนน่ะท่านผู้ชมแม่งโคตรไกลอ่ะ เปลี่ยนใจละมาเดินเล่นแถวนี้ดีกว่า แหมค่ำคืนนี้คลิปนี้ก็คงจะมีแต่การเดินเล่นแล้วก็ <laughs> นั่งกัดไอติมไปด้วยมั้ง ว้าวท่านผู้ชมดูนั่นสิ ผมเจอ Family Mart อีกแล้ว เฮ้ยเดินไปตรงไหนก็เจอว่ะ แม่งโคตรเจ๋ง ทำเอาเป็นเซเว่นเมืองไทยเว้ย <laughs> เฮ้ยแต่บ้านเขา Family Mart เยอะจัง อืม เที่ยแน่มารอบหน้า ผมต้องจัดไอติมทุกรสกับเพื่อนนะไหมเนี่ย <laughs> มาดูกันนะครับว่าปีหน้าผมจะผ่าน Work and Travel หรือเปล่าผมตอนนี้เหลือแต่สัมภาษณ์ท่านทูตอ่ะเออถ้าผ่านท่านทูตไปได้ก็ได้ไปอยู่อเมริกาสี่เดือนแล้วก็เนี่ยครับพอจบสี่เดือนก็จะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะฮะอันนี้ที่คิดไว้กับเพื่อนนะและแน่นอนที่ผมมาถ่าย vlog แบบนี้ก็เพราะมา test เนี่ยครับแม่ โอ้โหอันนี้เหมือนร้านซักผ้านะครับเป็นร้านซักผ้าแบบเมื่อกี้เห็นอยู่เฮ้ย ซูบารุท่านผู้ชม ว้าว เฮ้ยข้ามก่อนนะกัน ซูบารุอะไรไม่รู้นะครับมันไกลเกินไปผมมองไม่เห็นเป็นตัว อาร์ เอส หรืออะไรสักอย่างไม่มั่นใจนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย Honda อะไรเนี่ย City ปะ อ๋อ Civic เหรอเฮ้ย Civic เหรอ เฮ้ย Civic เป็นงี้เหรอ เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ ไม่มั่นใจแต่เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมันเขียนว่า Civic นะครับ ว่ามันหารสิงคโปร์ Family Mart อีกแล้วอ่ะ <laughs> โคตรเจ๋ง แม่แล้วตอนนี้คือแบบ โอ้โห ตีหนึ่งกว่าๆนะครับ ผมก็มาเดินเล่นจนแบบ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนจริงๆไปท่านผู้ชม รถไม่ค่อยมีนะครับไม่ได้ถ่ายเลยเศร้า เอาจริงผมก็บ้ารถพอตัวนะ ป่ะเรากลับเดินกลับไปดู <laughs> Civic กันเมื่อกี้ดีกว่า <laughs> เราเดินเราเริ่มเดินมาไกลแล้วครับท่านผู้ชมแล้วก็แน่นอนนะครับผมจะไม่เข้าไปซื้อไอติมในนี้อีกรอบนะครับเพราะอะไรอันนี้กินไม่หมดเลย <laughs> ไป Say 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 hey hey now baby ไปครับ โอ้โหที่บ้านผมไม่สิที่ประเทศไทยตอนนี้ไม่รู้กี่โมงนะฮะแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยคือไม่หลับไม่นอนเลยนะครับแต่อันนี้มัน Civic เหรอวะ บ้านเราไม่ไม่เห็นโฉมนี้นะ มันคือ Civic ใช่ไหมมัน C I V I C อ่ะ Civic ใช่ป่ะเดี๋ยวถ่ายไปให้เพื่อนผมดูก่อน แค่ไปถ่ายรถเขามันดูแปลกๆว่ะไม่เอาดีกว่า <laughs> เฮีย Civic อะไรวะท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยโคตรแปลกอ่ะ ไอ้เหี้ยมันแปลกมากแต่นั่นน่าจะซูบารุนะฮะ ผมไม่มั่นใจซูบารุอะไรมันไกลเกินไปแล้วก็ถ้าเราเดินไปถ่ายรถเขามันก็ดู <laughs> ไม่รู้สิแค่เมื่อกี้ผมยังรู้สึกเกรงใจว่าแบบรู้สึกไม่มีมารยาทเท่าไหร่อ่ะเออก็ <laughs> ขอโทษแล้วกันนะครับไม่ เอาไปว่า <laughs> อืมไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอาไปว่าเห็นว่าเห็นไกลๆให้มันติดเข้ามาในกล้องก็พอกัน ว้าวรุ่นไหววะนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมว่าผมก็จะเดินกลับอะ ก็พามาเดินเว้นคร่าวๆคุยกันเว้นคร่าวๆแล้วกันเพราะว่า เอาจริงผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าคลิป vlog ผมมันต้องทำอะไรบ้างเพราะแบบผมเองก็ <laughs> เพิ่งอุ้ยรถไฟฟ้า ผมผมเองก็เพิ่งแบบยังไงอะ เพิ่งมาเริ่มอัด vlog <laughs> ก็คลิปนี้นี่แหละครับแบบประเทศประเทศแรกเลยมั้งที่มาอัดเนี่ยแหมไปกี่ที่กี่ที่ก็ไม่อัดเลยขี้ค้าน <laughs> มาประเทศนี้รอบแรกเลยที่จะมาฝึกอัดนะครับฝึกอัด vlog อะไรประมาณนี้ โอเคเขาก็เดินไปได้แล้วดีจัง โอ้แต่ว่าที่นี่รักษากฎสุดยอดจริงๆนะฮะ เห็นรถบรรทุกเมื่อกี้ไหม ขนาดแบบ ไม่มีคนนะ เขาก็ยังแบบ เขาก็ยังจอดอะแบบ อืมรถมันน้อยเขายังจอดอะถ้าเป็นบ้านเราโอ้โห ไม่อยากจะพูดนะฮะ ตีนผีว้ายกูต้องมีแบบ <laughs> มันกระพริบอะโอเค งั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้เจอกันในพรุ่งนี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ โอเคครับท่านผู้ชมมาได้คำตอบแล้วนะฮะ ว่าไอ้ Civic ที่ผมเห็นคันนั้นมันก็คือตัวไฮบริดล่าสุดนะฮะ แม่งโคตรเจ๋ง <laughs> โอเค เอาเป็นว่าได้คำตอบไปนะครับ โอเค ไว้เจอกัน บ๊ายบาย